สวัสดีครับอยู่กับคุณเนี้ยบอีกแล้วนะครับนี่ครับครูกำลังขับเนาะเป็นไงบ้างครูขับยากไหม
ขับยากไหม ถ้าเป็น
ก็
power ขับขับง่ายกว่านี้ครับ
ครับ นี่เปิดได้ไหมนี่ครู
เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้แล้ว
เก่าแล้วเนาะ
บัตร อ๋อบัตร
ครับแอมฟิเบียน โอ้เครื่องเคยนั่งครั้งแรกนี่ครู ดูผมเคยนั่งครั้งแรกนี่คันเนี้ย โอ้ครูครูสุดยอดเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปเพื่อ
ครับหนึ่งสอง สุดมากครู
ฮะ
สุดมากเลยถ่ายรูปนี่ใช่
มันถ่ายชัดเหรอ
ใช่ โอเค นี่ครับไปบ้านจานใช่ไหมครับครู
วันจานครับ เส้นทางถนนข้าวเปลือก
ครับ นี่ครับ นี่เดฮัสูกับครูอะไรหายากมาก
เนาะ
ใช่แต่มันคือโตโยต้านะครู
ใช่จับยำกันได้
ครับ อะไรหายากกว่า
ไม่เป็นไรก็ยกเครื่องก็ได้ตัว
ครับ อยากได้อยู่ครูไม่รู้จะขับเป็นหรือเปล่า
ยัด ยัดได้
ครับแต่ร้านในโรงทานเขาบอกว่าเขาไม่แนะนำนะ
บอก
ครับ โอ้น้ำมะพร้าวอร่อยของเราครับ
มะพร้าว
<laughs> อยากมีรีเลย์ไฟเลี้ยวครูชอบมากเลยใส่เลยเด้อ
ฮะ
อยากได้รีเลย์ไฟเลี้ยวอ่ะ
อ๋อปิ๊กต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 ิ๊ก
ใช่ มีไหมตอนนี้ติดได้ไหมครู
นี้
ตอนนี้อยู่ไหนละ
เปิดตรงนี้ก็ใส่ใหม่อยู่กับตาไม่รู้ตาไว้ไหน
เออใส่ดูเด้อครูเด้ออยากลองดู
แจ่มเลย
ครับ ไป
แต่เห็นเขาว่ามันจะทำให้ไฟมันขาดเร็ว
อ๋อมันเร็วเร็วเนาะ
เออมันแบบกระพริบเร็วนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นหลอด แอล อี ดี ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่นี้เรามีหลอดกลมเนาะรถเรา
ครับ เออลองดู
มันสมัยโบราณแล้ว
ลองดูเนาะ
ใช่
นี่นี่บ้านญาติผมเลย
นี่บ้านใคร
นี่นะ
เออ
ไม่รู้อ่ะ เกิดมายังไม่รู้จักเลยอันนี้รถรองหรือเปล่าเนาะไม่น่าใช่
ว่า เออ
ชอบเนี่ยขับรถนะโคเท่ดี
ฮะ
เนี่ยขับรถนะไปได้สวยดี
ใครขับรถ
ครูแบบครูเวลาครูขับรถอะไปเที่ยวเนี่ย
ไปเที่ยว
ครับ นี่ครับ
นี่
เออ อุบะ
คนอื่นเขาขนทรายเข้าวัดครับอันนี้ขนข้าวเปลือกเข้าวัด
ครับเปลือกปลอดภัยด้วย สามชาสามชา น้ำมันหมดเหรอ
ไม่หมด
นี่ครับครูขับ อยากขับแบบนี้บ้าง ข้าวเยอะมากเลย อ๋อรถเราอยู่นี่แล้วนะครับซูเปอร์คัพเรา ตัวแรกนะซูเปอร์คัพ
ครับคันแรง
ครับมันแปลว่าเด็กเนาะ
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาให้เทตรงไหน
ถึงไหนแล้ว อ๋อลิเวอร์พูล แคมเบล เก็บค่าผ่านทางครับ <laughs> ถอยถอย
โอ้ยเดี๋ยวไปตรงไหนได้
เอาไงดี
ติดกองข้าวอยู่
เดี๋ยวคิดดูกัน นั่งสบายมากยังกับโรลส์รอยเลย
ฮะ
อ่า
ไปไปนู่นวะตูดเข้านู่นวะ อ๋อ
เออ ดูสิ นี่ครับสุดยอดมากเนี่ยรถไอ้ Direct Injection นะครับ สองพันห้า ดี ไอ Turbo
เครื่องเครื่องไดเรกตั้งแต่รุ่นแรกๆ
Direct Injection ผมชอบ Direct มาก แต่ผมชอบยังไงอะกึ่งกึ่งกะกำอะกำกำกึ่งอะ ฟ้ามันหัวจะตกหรือเปล่า การขับแบบโคตรชิล ถอย อ๋อ ถอยถอย เดี๋ยวปีใหม่เจอกัน
ไทยสดวะ
ก็ขายคลิปนี่แหละครับ
อ๋อ
ไปแมคโครคิวเยอะๆอ่ะ จะหนึ่งปีแล้วนี่ โอ้ย ดูดปาก อืม แวบพับยับ เข้าเกียร์ได้เทปมาก โอ้ เอาน้ำมันเหลือเท่าไหร่เอา แต่ก่อนมันเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือประมาณสี่สิบกว่า
แต่ก่อนไม่ใช่เกินขึ้นครับ
เออ ดูฮะ ลงก่อนว่าโอเคครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ